โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงเป็นภัยคุกคามสุขภาพคนไทยอย่างมีนัยสำคัญ สถิติจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติระบุว่ามีคนไทยเสียชีวิตเฉลี่ยวันละ 15 คน และพบผู้ป่วยใหม่เฉลี่ยวันละ 44 คน แม้ปัจจุบันระบบสุขภาพไทยจะเปิดโอกาสให้คนไทยทุกคนที่มีอายุ 50-70 ปี สามารถใช้สิทธิ์ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้จำนวน1ครั้งในทุกๆ 2 ปี แต่การคัดกรองก็ยังเต็มไปด้วยข้อจำกัด
เรามีการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยวิธีการ FIT test เนี่ยทุกปีเลยนะครับ แต่ว่าทุกปีเราพบคนไข้อยู่ประมาณ100ราย แต่ว่าคนไข้ที่ได้ส่องจริงๆเนี่ยมีไม่ถึง 10%เราเนี่ยเป็นโรงพยาบาลไซส์ขนาด 30 เตียงนะครับ เราไม่ได้มีศัลยแพทย์โดยตรงนะครับ แพทย์ของเราเนี่ยเป็นแพทย์ทั่วไป เพราะฉะนั้นหัตถการที่เราทำได้เนี่ยส่วนมากเนี่ยจะเป็นหัตถการพื้นฐาน ตัดชิ้นเนื้อเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ เราเป็นโรงพยาบาลที่แทบจะไกลที่สุดในโคราช แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลแม่ข่ายของเราก็คือโรงพยาบาลพิมายเนี่ย90 กิโลครับ การเดินทางของผู้ป่วยเพื่อไปส่องกล้องเพื่อคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยวิธีโคโลโนสโคปเนี่ยทำได้ยาก
การทำโคโลโนสโคปหรือที่คนทั่วไปเรียกว่าการส่องกล้องลำไส้ใหญ่ คือการใช้กล้องขนาดเล็กใส่ผ่านทางทวารหนัก เข้าไปตรวจดูภายในลำไส้ใหญ่ ว่ามีติ่งเนื้อหรือสิ่งผิดปกติหรือไม่ ผู้ที่ผ่านการคัดกรองความเสี่ยงด้วยการตรวจอุจจาระ หรือ FIT test แล้วพบว่ามีเลือดปนมากับอุจจาระ ควรได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยการทำโคโลโนสโคป หากพบว่ามีติ่งเนื้อ หมอจะสามารถตัดออกได้ทันที เพื่อลดโอกาสเกิดมะเร็งในอนาคต หรือถ้าเจอโรคมะเร็งก็จะสามารถรักษาได้เร็วขึ้น มีโอกาสรอดชีวิตสูง การทำโคโลโนสโคปต้องทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่องกล้องโดยเฉพาะ ปัจจุบันมีประชากรอายุระหว่าง 50-70 ปี ที่ควรได้รับการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่กว่า 15 ล้านคน แต่มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประมาณ 500 คน ชมรมส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นครชัยบุรินทร์เกิดจากการรวมตัวของศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญใน 4 จังหวัด นครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ นำโดยนายแพทย์พัชระหอหรินทร์จากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อยกระดับการคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ถ้าเจอระยะแรกๆยังไงมันก็หายค่ะโอกาสหายสูงมาก การเจอตั้งแต่แรกนอกจากหายแล้วมันก็ save ทั้งงบประมาณเนาะนะคะการรักษา save เรื่องทุกๆอย่างนะคะของการรักษาเรื่องมะเร็งลำไส้ใหญ่
ทุกปีสมาชิกของชมรมส่องกล้องนครชัยบุรินทร์จะรวมตัวกันเดินทางออกจากโรงพยาบาลระดับติตยภูมิของตนเองเพื่อไปช่วยโรงพยาบาลโนดและโรงพยาบาลชุมชนในพื้นที่ห่างไกลที่อาจขาดแคลนทั้งบุคลากรและอุปกรณ์ตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่
มันสำคัญที่จะช่วยลดปัญหาที่มันจะเข้ามาถึง โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลที่มีศักยภาพตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็เป็นทางด้านศัลยกรรมเราจะมองแต่ว่าการผ่าตัด หรือว่าการรักษาใน tertiary care เนี่ยผมคิดว่า ก็น่าจะปรับมุมมองว่าเราสามารถที่มาทำในลักษณะ การป้องกันการคัดกรองเบื้องต้นเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ กับระบบ กับชาวบ้านจากที่อาจจะโอกาสเข้าถึงบริการได้น้อย
กลางปี 2568 คนไข้ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จย่า 100 ปี หรือโรงพยาบาลเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา ที่เคยตรวจพบว่ามีเม็ดเลือดแดง แฝงมากับอุจจาระ ซึ่งสะสมจำนวนมานานกว่า 3 ปี ก็ได้รับการส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ครบทุกคน เมื่อชมรมส่องกล้องนครชัยบุรินทร์ยกทีมไปออกหน่วยถึงที่
เราส่องกล้องไปทั้งหมด 59 รายครับ พบว่าคนไข้ที่ต้องตัดชิ้นเนื้อออกไปส่งตรวจเนี่ยเจออยู่ 11 รายก็ถือว่าสูงมากนะครับ ก็เกือบ 20% นะครับ ก็ถ้าหากว่าเคสเหล่านี้เป็นเคสที่ผู้ป่วยนะครับ มีเรื่องของตัวมะเร็งระยะเริ่มต้นก็ถือว่าเราได้ให้โอกาสกับผู้ป่วยเมืองยางครับผม เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ชมรมศัลยแพทย์มาส่องให้ กลุ่มนี้จะไม่รู้เลยว่าตัวเอง กำลังมีโรคร้ายแฝงอยู่ครับ แล้วก็การรักษาก็อาจจะช้าไป
เป้าหมายหลักของชมรมส่องกล้องคัดกรองลำไส้ใหญ่นครชัยบุรินทร์ไม่ใช่เพียงเพื่อการอำนวยความสะดวกให้กับคนไข้ในพื้นที่ห่างไกล แต่เป็นการเสริมศักยภาพให้โรงพยาบาลโนดที่เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายด้วย
ในเมื่อเรามีศักยภาพ เช่นมีแพทย์เฉพาะทาง มีอุปกรณ์เครื่องมือที่อยู่ตามโรงพยาบาลโหนด หรือโรงพยาบาลแม่ข่าย เราก็เลยคิดว่าเราจัดอยู่ที่โรงพยาบาลโหนด เพื่อให้คนไข้ได้รับบริการที่อยู่ใกล้ แล้วก็ลดการเดินทางไปแออัดในโรงพยาบาลจังหวัด เราก็จะสามารถยกทีมของเราไปทำใน ห้องผ่าตัดขนาดเล็กหรือห้องคลอดนะครับ ที่สามารถไปจัดวาง station แล้วก็เอาทีมแพทย์กับพยาบาลไปจัดทำได้ในที่ที่ห่างไกล แล้วก็เดินทางมาไม่สะดวกครับ มีการหมุนเวียน ไปเรื่อยๆในทุกๆโรงพยาบาลที่สามารถทำได้ และเป็นการพัฒนาศักยภาพของตัวบุคลากรเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นพยาบาลห้องผ่าตัด หรือพยาบาล วิสัญญีครับผม
ได้พัฒนาขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะโรงพยาบาลเราไม่มีห้องผ่าตัดค่ะ แล้วเราก็คือยังไม่เคยทำเรื่องนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำค่ะ ก็ตอนแรกก็คือตื่นเต้น แล้วก็เฮ้ยเราจะทำได้หรือเปล่าก็คุยกับน้องว่า เขาทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ
เราต้องไปดูงานที่โรงพยาบาลอื่นก่อน2แห่ง แล้วก็มาเตรียมน้องเราในเรื่องการ การเข้าห้องผ่าตัดว่าต้องช่วยยังไงบางอุปกรณ์บางอย่างที่เราไม่มีเราก็จะยืมจากโรงพยาบาลใกล้เคียงเช่น patient monitor หรือรถเข็นนอนประสาน ขอบุคลากรจากโรงพยาบาลมหาราชแล้วก็มีโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมาโรงพยาบาลโชคชัย แล้วก็ทีมพยาบาลจะมาจากโรงพยาบาลจักราชโรงพยาบาลปะทายโรงพยาบาลชุมพวงค่ะ
ไม่เพียงเฉพาะโรงพยาบาลเล็กๆที่อยู่ห่างไกลแต่คนไข้และบุคลากรของโรงพยาบาลระดับโนดก็ได้รับประโยชน์จากการสัญจรของชมรมส่องกล้องคัดกรองลำไส้ใหญ่นครชัยบุรินทร์ด้วยเช่นที่โรงพยาบาลสังขะจังหวัดสุรินทร์
พอเรามีทีมมีอาจารย์มีเพื่อน มีรุ่นน้องมีอะไรให้เราคอยปรึกษากันเหมือนมีคนคอย support ถ้าบางทีเราไม่มีโครงการแบบนี้บางคนก็อาจจะเหนื่อยแล้วก็ถอดใจแล้วก็ลาออกไปบางทีก็จะมี น้องๆ resident ศัลยกรรมหรือว่าคุณหมอศัลยกรรมที่เพิ่งจบใหม่บางทีเขาก็ได้มาเรียนรู้เทคนิค ของอาจารย์ของรุ่นพี่ที่เขาส่องกล้องลำไส้เก่งรักษาคนไข้เก่งบางทีก็เป็นการเหมือนพัฒนาฝีมือตัวเองในการดูแลรักษาคนไข้ค่ะ
ชมรมส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นครชัยบุรินทร์ก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการมาประมาณ 2 ปี ตระเวนออกหน่วยในโรงพยาบาลต่างๆเกือบ 20 แห่งส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ให้ประชากรกลุ่มเสี่ยงได้มากกว่า 2,600 ราย ตรวจพบติ่งเนื้อ 821 ราย และมะเร็งลำไส้ใหญ่ 48 ราย
กลุ่มที่เป็นกลุ่มที่จิตอาสาที่เข้ามาช่วยจริงๆเนี่ย มันตอบโจทย์ระบบสุขภาพน้อยมากแต่เรามองว่าถ้าเราไม่เริ่มอะไรเลย มันก็ไม่มีจุดอะไรที่เราจะ ไปต่อถ้าเราปรับในเขตเองแล้วก็ช่วยเหลือกันในเขตเนี่ย มันจะตอบโจทย์การดูแลผู้ป่วยหรือว่าคนไข้ในเขตได้ดีกว่า
ชมรมส่องกล้องคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นครชัยบุรินทร์อาจจะเป็นเพียงการรวมกลุ่มอย่างไม่เป็นทางการของศัลยแพทย์กลุ่มหนึ่งที่มุ่งเน้นประเด็นการให้บริการเพียงหนึ่งโรคในพื้นที่เขตสุขภาพหนึ่งเขตแต่หากเราขยายแนวคิดและมุมมองของแพทย์กลุ่มนี้ถูกขยายตัวออกไปสู่ระบบสุขภาพในวงกว้างคุณูปการของการทุ่มเทแรงกายแรงใจของแพทย์กลุ่มนี้ก็จะมากขึ้น